สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ วันนี้เป็นวิชาดนตรี ซึ่งจะเป็นเนื้อหาของโน้ตดนตรีสากลนะครับ ซึ่งเนื้อหาของดนตรีโน้ตดนตรีสากลเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย แล้วก็มีความสลับซับซ้อนหน่อยนะครับฉะนั้นพยายามดูคลิปนี้หลายๆรอบนะครับ ดูหลายๆรอบและนักเรียนจะเข้าใจนะครับ แล้วก็ทำได้นะครับ ส่วนถ้ายังมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามครูได้ตลอดนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับ อ่าครับ อย่างแรกก็คือสัญลักษณ์ ตอนนี้โน้ตดนตรีสากลที่นักเรียนเห็นเนี่ยครับที่นักเรียนเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ ยังไม่มีชื่อเสียงแต่เป็นสัญลักษณ์ที่บอกความสั้นยาว อ่าบอกความสั้นยาวก่อนนะครับตัวแรกคือโน้ตตัวกลม นะครับเท่ากับสี่จังหวะในอัตราจังหวะสี่ สี่อ่าถ้าห้องนี้มีสี่จังหวะตัวโน้ตตัวนี้ยาวเลยครับสี่จังหวะ นะครับ ตัวต่อไปเรียกว่าตัว ขาวนะครับตัวขาว ก็มีอัตราจังหวะครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลมก็คือเหลือแค่สองจังหวะ ตัวต่อไปโน้ตตัวดำนะครับมีอัตราจังหวะหนึ่งจังหวะ และตัวสุดท้ายคือตัวขบิดหนึ่งชั้นมีครึ่งจังหวะนะครับ ตอนนี้ในหน้านี้คือชื่อของสัญลักษณ์ ตัวโน้ตดนตรีสากล อ่ามีตัวอะไรบ้างมีตัวกลมตัวขาวตัวดำตัวขบิดหนึ่งชั้นนะครับนักเรียนดูตรงนี้ก่อนนะครับจำตรงนี้ให้ได้ว่าตัวกลมยาวสี่ขาวสองดำหนึ่งขบิดครึ่งหนึ่ง นะครับ ต่อไปครับ เมื่อมีตัวสัญลักษณ์แบบนี้แล้ว ก็จะต้องมีบรรทัด เพื่อจะได้บอกตำแหน่งนะครับบอกตำแหน่งว่ามันจะอยู่ในตำแหน่งไหน บรรทัดที่ใช้ในการบันทึกตัวโน้ตของดนตรีสากล เราเรียกว่าบรรทัดห้าเส้น นะครับก็จะมีเส้นบรรทัดทั้งหมดห้าเส้นครับ นับจากเส้นล่างเป็นเส้นที่หนึ่ง นับจากเส้นล่างสุดเป็นเส้นที่หนึ่งนะครับ โดยก็จะมี ช่องบรรทัดสี่ช่องนะครับบรรทัดมีห้าเส้นมีช่องบรรทัดสี่ช่อง นะครับ ใช้สำหรับเอาตัวโน้ตเมื่อกี้เนี่ยครับมาบันทึกลงไป คราวนี้ก่อนที่จะบันทึกลงไปได้ ก็จะต้องมีกุญแจ สัญลักษณ์แบบนี้นักเรียนอาจจะเคยเห็นอยู่แล้ว เราเรียกว่ากุญแจซอน กุญแจซอนหรือเครื่องหมายกำหนดหลักเสียงซอนนะครับจะบันทึกอยู่ใน บรรทัดห้าเส้นโดยหัวของกุญแจซอนจะพาดผ่านเส้นที่สอง ของบรรทัดห้าเส้นตามภาพเห็นไหมครับ หัวกุญแจจะพาด ฉะนั้นตัวโน้ตที่นักเรียนเห็นเนี่ยที่เป็นรูปตัวขาว ตัวดำ ตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้น ที่ทับเส้นที่สองอยู่ ตัวนี้คือเสียงซอน อ่าต้องมีกุญแจก่อนถึงจะสามารถที่จะไขปริศนาได้ว่าโน้ตเนี่ยมันคือเสียงอะไร จากภาพที่นักเรียนเห็นตัวโน้ตสามตัวนี้คือเสียงซอนหมดเลยเพราะอยู่ทับเส้นที่สอง แต่มันมีความแตกต่างกันตรงที่ความยาวของเสียง เมื่อกี้ในหน้าแรกเราเรียนไปแล้วว่า ตัว กลมยาวเท่าไหร่ตัวขาวยาวเท่าไหร่ตัวดำยาวเท่าไหร่ ตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นยาวเท่าไหร่เห็นไหมครับ ดังนั้น ตัวโน้ตเนี่ยตอนนี้สามารถบอกได้แล้วสองอย่างเลยก็คือบอกเสียงที่นักเรียนเห็นก็คือบอกเสียงว่าเป็นเสียงซอน และบอกความยาวของตัวโน้ต ตัวแรกก็คือตัวซอนที่เป็นโน้ตตัวขาว ยาว สองจังหวะ เห็นไหมครับสามารถบอกได้แล้วตัวต่อไป ตัวซอนที่เป็นโน้ตตัวดำยาวหนึ่งจังหวะ ตัวซอนที่เป็นโน้ตตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้น ยาวครึ่งจังหวะ อ่า นักเรียนจะต้องย้อนกลับไปดูอีกทีนะ ในคลิปนะครับตั้งแต่ ชื่อของตัวโน้ตและความยาวเมื่อเอามาบันทึกในบรรทัดหน้าเส้นก็จะเกิดสองอย่างก็คือชื่อเสียงว่าเสียงอะไรและยาวเท่าไหร่ นะครับ คราวนี้เรามาดูตัวโน้ตตัวอื่นๆบ้างนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดตัวเหมือนกันครับโดเรมีฟาซอลลาที โดสูงด้วยโอ้วันนี้มีแถมให้เป็นแปดตัว จากโดต่ำแล้วไปโดสูงด้วย นักเรียนสังเกตดูที่ตัวซอนเห็นไหมครับจะอยู่ตำแหน่งเดิมก็คือ ทับเส้นที่สองของบรรทัดห้าเส้น ทับเส้นที่สองของบรรทัดห้าเส้น นั่นคือเสียงซอน เสียงที่สูงกว่าซอนก็คือเสียงลา ก็จะกลายไปอยู่ในในช่องบรรทัด นะครับ สูงกว่าลาก็ทีก็จะไปทับเส้น สูงกว่าทีก็โด ก็จะไป อยู่ระหว่างเส้น ฉะนั้นตัวโน้ตที่ถูกบันทึกมีอยู่ สามแบบ ครับแบบที่หนึ่งก็คือตัวโน้ตที่มันคาบเส้นอยู่มันทับเส้นอยู่ก็มี มีเสียงมี เสียงซอนเสียงที นะครับ ต่อไปตัวโน้ตที่อยู่ในช่องบรรทัดอยู่ในช่องเลยก็คือมีเสียง ฟาเสียงลาเสียงโด อ่า มีแถมอีกตัวหนึ่งก็คือตัวโน้ตที่อยู่ใต้บรรทัด นะครับหมดแล้วหมดใต้บรรทัดแล้วอยู่ข้างล่างเลยก็คือเสียงโดกับเสียงเร นักเรียนสังเกตดูเสียงโดต่ำตัวแรกเลยเห็นไหมครับมีเส้นเล็กๆขีดขวางไว้ ขีดไว้ทำไมเส้นนี้เราเรียกว่าเส้นน้อยนะครับเส้นน้อยขีดไว้เพื่อให้รู้ว่ามันต่ำกว่าเสียงเรนะ อ่าถ้าไม่ขีดมันก็ดูไม่ออกนักดนตรีที่เล่นนักร้องที่ร้องก็จะไม่รู้ว่าตัวเนี้ยมันเสียงเรหรือเปล่า เพราะมันอยู่ใต้บรรทัดฉะนั้นขีดให้มันทับเส้นไว้แสดงว่ามันต่ำกว่าเสียงเร นะครับ อ่าคราวนี้ ในส่วนของใบงาน คนนี้ค่อนข้างยากหน่อยเนาะอ่าค่อนข้างยากหน่อยงั้นนักเรียนต้องกลับไปย้อนดูคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ในใบงานเนี่ยครับให้นักเรียนเขียนตัวโน้ตสองตัว ข้อละสองตัว ลงในบรรทัดห้าเส้น อ่าเอาตัวไหนก็ได้ครับจาก ใบงาน ที่ครูให้ไปมีครูแนบใบความรู้ไปให้ด้วยดูจากใบความรู้ก็ได้ดูจากในหนังสือเรียนก็ได้ ดูจากในคลิปก็ได้ครับเอาตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ เอาตัวไหนก็ได้มาเขียนลงไป เขียนลงไปในบรรทัดห้าเส้นก่อน นะครับนักเรียนเขียนตัวอะไรลงไปก็ให้ตอบ ทางด้านขวามือในช่องสี่เหลี่ยม งงไหมเนี่ย ในบรรทัดห้าเส้นให้เขียนตัวโน้ตลงไปในบรรทัดห้าเส้นเลยนักเรียนเขียนโดนักเรียนก็เขียนไปเลย นักเรียนเขียนซอนนักเรียนก็เอาเอาตัวไหนก็ได้เอาตัวกลมตัวขาวตัวดำตัวคาเบ็ดได้หมด เขียนตัวแบบไหนก็ได้นะครับเขียนลงไปแล้วบอกครูด้วยทางด้านขวามือว่าไอ้ที่เขียนเนี่ยคือเสียงอะไร ซ้ำกันได้นะครับซ้ำกันได้ จะเป็นข้อหนึ่งจะเป็นโดเรเบเรซอนอะไรก็แล้วแต่นักเรียนนะครับแล้วแต่แต่ต้องเขียนตำแหน่งให้ ถูกต้อง อ่าที่จริงแล้วห้าข้อมีแปดตัวใช่ไหมงั้นแสดงว่ามันต้องมีซ้ำกันหรือใครจะเขียนให้มันสูงกว่าก็ได้เนาะอ่าจะให้สูงกว่าที่มีอยู่ใน ในหนังสือในแบบในแบบของเราเนี่ยมีแค่ โดต่ำถึงโดสูงมันมีแค่แปดตัวสูงกว่าโดสูงก็คือเสียง เสียงรีอยู่ในตำแหน่งไหนลองเขียนดูได้นะครับหรือใครไม่มั่นใจก็เขียนในตำแหน่งที่เป็นบรรทัดห้าเส้นอยู่ในบรรทัดห้าเส้นนะครับ จะเขียนรูปตัวโน้ตไหนก็ได้ครับตัวโน้ตตัวกลมโน้ตตัวดำโน้ตตัวขาวเขียนได้หมดเขียนแบบไหนก็ได้นะครับแต่จะต้องบอกตำแหน่งให้ถูกว่าที่เราเขียนไปเนี่ย ชื่อมันคือเสียงอะไร นะครับ เดี๋ยวใครที่ดูคลิปแล้วยังไม่เข้าใจ สามารถถามในกลุ่มไลน์ได้นะครับ วันนี้ขอให้มีความสุขกับวิชาดนตรีครับสวัสดีครับ